ประธานาธิบดีทมแจกเงินคนอเมริกัน1,200ถึง2,400เหรียญตกงานรับเพิ่มอีก600เหรียญต่อสัปดาห์ผู้สื่อข่าวนะครับรายงานว่าในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมา13-17เมษายน2563นะครับประชาชนชาวสหรัฐอเมริกาที่ได้รับผลกระทบจากการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด1 i d 1 9ได้รับการแจกเงินนะครับอย่างต่อเนื่อง แบ่งเป็นบุคคลที่เข้าข่ายได้รับเงินดังนี้ 1. โอนเงินเข้าบัญชีธนาคารให้ทุกคน1,200เหรียญสหรัฐสำหรับคนโสดและมีรายได้ทั้งปีน้อยกว่า7,500เหรียญสหรัฐส่วนคนที่มีครอบครัวถ้ารายได้ทั้งปีน้อยกว่า1,50,000ดอลลาร์สหรัฐทุกครอบครัวจะได้2,400เหรียญสหรัฐ เด็กและเยาวชนได้รับเงินคนละ5 0าเหรียญสหรัฐได้รับโอนครั้งเดียวตั้งแต่13เมษายน6 5 6 3ที่ผ่านมา 2. ผู้ที่ตกงานขณะนี้มีประมาณ15ล้านคนจะได้รับเงินสูงสุด600ดอลลาร์สหรัฐต่อสัปดาห์คาดว่าจะได้รับประมาณระยะเวลา16สัปดาห์ซึ่ง เป็นเงินส่วนที่เพิ่มจากเงินที่ได้จากการตกงานเช่นพนักงานเสิร์ฟที่ตกงานเพราะร้านถูกสั่งปิดได้รับเงินตกงาน480ดอลลาร์สหรัฐต่อสัปดาห์และในสัปดาห์นั้นจะได้รับเงินเพิ่มอีก600ดอลลาร์สหรัฐกลุ่มที่3กลุ่มธุรกิจขนาดเล็กที่รับผลกระทบรัฐบาลรับผิดชอบ การจ่ายเงินค่าจ้างให้พนักงานรายละ1 0 0 0ดอลลาร์สหรัฐทั้งนี้นะครับนายเดลนอททัมประธานาธิบดีสหรัฐอเมริกาได้เปิดเผยนะครับถึงแผน3ระยะซึ่งเป็นการเปิดทางให้กับ50รัฐทั่วประเทศผ่อนปรนมาตรการล็อกดาวน์และเข้าสู่ภาวะฟื้นฟูเศรษฐกิจโดยระบุว่ารัฐที่มีคุณสมบัติเข้าเกณฑ์ สามารถปฏิบัติตามได้ทันทีระยะแรกนะครับประชาชนต้องงดรวมกลุ่มเกิน10คนหลีกเลี่ยงการเดินทางที่ไม่จำเป็นและส่งเสริมการทำงานที่บ้านส่วนสถานที่สาธารณะนะครับเช่นโรงภาพยนตร์ร้านอาหารสนามกีฬาและศาสนาสถานเปิดได้ภายใต้การเว้นระยะห่างทางสังคมอย่างเข้มงวดนะครับ ขณะที่โรงพยาบาลที่รักษาผู้ป่วยโควิดนะครับเริ่มผ่าตัดแก่ผู้ป่วยฉุกเฉินได้ระยะที่2นะครับเมื่อไม่มีรายงานผู้ติดเชื้อให้เดินทางโดยไม่จำเป็นไปได้แต่ยังงดหลีกเลี่ยงนะครับการรวมกลุ่มเกิน50คนอนุญาตเปิดโรงเรียนนะครับค่ายเยาวชนและสถานบันเทิงรวมถึง ให้โรงพยาบาลผ่าตัดผู้ป่วยทั่วไปเพื่อเพิ่มรายได้อีกครังหนึ่งระยะที่3นะครับคือใกล้เข้าสู่ภาวะปกติแต่ประชาชนต้องมีมาตรฐานสุขอนามัยสูงขึ้นและยังใช้มาตรการเว้นระยะห่างทางสังคมต่อไปเพื่อลดโอกาสติดเชื้อจากผู้ป่วยไม่แสดงอาการโดยแผน3ระยะต่อเนื่องจากแผนการ แจกเงินคนอเมริกันนะครับผู้ได้รับผลกระทบจากโควิด -19 คนละ1,200เหรียญน,นะครับหรือราว39,000บาทสำหรับผู้มีรายได้ไม่ถึงปีละ7 5 0 0 0เหรียญสหรัฐนะครับหรือ2ล้าน4 0 0แสนบาทต่อปีครับจาตุรุลลั่นรัฐบาลต้องจ่ายเงินเยียวยา27ล้านคนทันทีประชาชนไม่มีกินชักช้าไม่ได้ เมื่อวันที่15เมษายนที่ผ่านมานายจตุรนชัยแสงอดีตรองนายยกรัฐมนตรีได้โพสต์เฟซบุ๊กถึงกรณีการแจกเงินเยียวยา5,000บาทตามมาตรการเยียวยาผู้ได้รับผลกระทบจากโรคโควิด -19 ว่า5,000บาทต้องจ่ายทันทีจากภาพความเดือดร้อนของผู้ที่มาร้องเรียนที่กระทรวงการคลังก็ดี เสียงสะท้อนผ่านสื่อต่างๆก็ดีภาพคนไปจำนำของกันมากผิดปกติก็ดีรัฐบาลควรรู้แล้วว่าประชาชนทั่วประเทศกำลังเดือดร้อนแสนสาหัสภาพสะท้อนเหล่านั้นเป็นเพียงตัวอย่างของคนอีกเป็น10บสล้านที่กำลังเดือดร้อนมากขึ้นทุกวันรัฐบาลจะปล่อยให้เป็นแบบนี้ต่อไปไม่ได้ผมยังยืนยันข้อเสนอเดิมคือต้องจ่าย5,000บาท ให้คนทั้ง27ล้านคนไปก่อนแล้วค่อยเคลียร์การทีหลังจะปล่อยให้คนเป็น1 0บ0ล้านไม่มีจะกินกันไปอย่างนี้ไม่ได้กว่าจะพิจารณาจนครบทั้ง27ล้านคนที่สมัครจะใช้เวลาอีกนานเท่าไหร่กว่าจะอุทธรณ์และพิจารณาเสร็จจะใช้เวลาอีกนานเท่าไหร่คนที่ต้องหยุดงานเขาหยุดมาเกือบเดือนแล้วและไม่มีเงินใช้เลยทำไมรัฐบาลยังไม่เข้าใจว่าทำชักช้าแบบนี้ไม่ได้ นอกจากนี้รัฐบาลควรจะชี้แจงให้ชัดเจนว่าคนที่มีสิทธิ์ตามหลักเกณฑ์ที่กำหนดจะได้เงิน5,000บาทในอีกกี่วันหรือกี่เดือนผู้ที่เดือดร้อนแต่ไม่เข้าหลักเกณฑ์จะได้รับความช่วยเหลือในช่องทางใดเมื่อใดอยากเสนอให้พลเอกประยุทธ์และหัวหน้าพักร่วมรัฐบาลทั้งหลายหาเวลาไปฟังความเดือดร้อนของประชาชนดูบ้างบางทีท่าน ทั้งอาจจะคิดอะไรได้ดีขึ้นล่าสุดไม่รู้นาะยกพูดไปได้ยังไงว่ามีเงินใช้เยียวยาแค่ห้าหมื่นล้านบาทและแค่เดือนเดียวเ,เดือนเดียวคนเดือดร้อนมีตั้ง20-30ล้านคนเป็นอย่างน้อยทำไมไม่อ่านรัฐมนูญมาตา140รา140กันบ้างมีคำตอบสถานะเราไม่ทิ้งการอยู่ระหว่างตรวจสอบทำอย่างไรก่อนทบทวนสิท จากกรณีที่รัฐบาลเปิดมาตรการเยียวยาลูกจ้างชั่วคราวอาชีพอิสระนอกระบบประกันสังคมที่ได้รับผลกระทบจากเชื้อไวรัสโควิด -19 จะได้รับเงินสนับสนุนจากมาตรการเยียวยารายละ5,000บาทต่อเดือนโดยต้องลงทะเบียนผ่านเว็บไซต์เ w w ร์ไวเว็บเราไม่ทิ้งการด o m เท่านั้นโดยจะเปิดให้ผู้ที่ไม่เห็นด้วยกับผลการลงทะเบียนสามารถลงทะเบียนขอทบทวนสิทธ์ เพื่อขออุทธรับเงิน5,000บาทได้ในวันที่20เมษาย,ยนพีสอพศ2 5 6 3รโดยแฟนเพจสำนักงานเศรษฐกิจการคลังได้โพสต์ตอบคำถามกรณีบุคคลที่มีสถานะอยู่ระหว่างตรวจสอบ ตั้งแต่วันที่28มีนาคมปีพศ2 5 6 3แล้วไม่มีความเคลื่อนไหวอีกเลยและเมื่อโทรสอบถามเจ้าหน้าที่กรุงไทยแล้วบอกว่าอยู่ช่วงคัดกรองของรัฐของเก่ายังไม่เสร็จแล้วจะทบทวนคนอุทธรณ์ได้อย่างไรมีคำตอบดังนี้1 กระทรวงการคลังได้เร่งกระบวนการตรวจสอบและคัดกรองผู้ลงทะเบียนตลอดเวลาโดยนับตั้งแต่วันที่28มีนาคมปีพศ2563มีผู้ลงทะเบียนมากกว่า27ล้านคนการตรวจสอบและคัดกรองผู้ลงทะเบียนแต่ละรายจะใช้เวลามากน้อยไม่เท่ากันขึ้นอยู่กับข้อมูลการประกอบอาชีพที่ผู้ลงทะเบียนได้ระบุไว้รวมทั้งจะต้องนำไปตรวจสอบกับฐานข้อมูลของหน่วยงานของรัฐที่เกี่ยวข้อง ด้วยเพื่อให้สามารถระบุตัวผู้ที่ได้รับผลกระทบอย่างแท้จริงอย่างไรก็ดีระบบจะแจ้งผลการตรวจสอบสิทธิ์ผ่านทาง SMS ไปยังเบอร์โทรศัพท์มือถือและอีเมลที่ท่านลงทะเบียนโดยเร็วที่สุดหรือสามารถตรวจสอบสถานะการลงทะเบียนของท่านได้ที่ w w w วเวบเราไม่ทิงการด o m 2การดำเนินการตรวจสอบและคัดกรองผู้ลงทะเบียนจะดำเนินการโดยระบบส่วนการทบทวนสิทธิ์ ให้แก่ผู้ที่ไม่ได้รับสิทธิ์และประสงค์จะขอทบทวนสิทธิ์จะมีกลไกการดำเนินการโดยเจ้าหน้าที่ลงพื้นที่เพื่อยืนยันตัวตนและความเดือดร้อนของผู้ลงทะเบียนเพื่อนำข้อมูลมาประกอบการพิจารณาให้สิทธิ์รับเงินยียา การดำเนินการทั้งสองส่วนมีการดําเนินการที่แตกต่างกันคนละขั้นตอนการและคนละกลุ่มบุคคลกันดังนั้นจึงสามารถดําเนินการทบทวนสิทธิได้โดยไม่จําเป็นต้องรอให้ดําเนินการตรวจสอบและคัดกรองเสร็จสิ้นก่อนแต่อย่างใด้3การโอนเงินเยียวยาให้แก่ผู้ลงทะเบียนที่ผ่านสิทธิ์ กระทรวงการคลังได้โอนครั้งแรกเมื่อวันที่8เมษายนพศ2 5 6 3ซึ่งใช้เวลาเพียง7วันทําการหลังเปิดรับลงทะเบียนเมื่อวันที่28มีนาคมพศ2 5 6 3และการโอนเงินช่วยเยียวยาได้ดําเนินการต่อเนื่องทุกวันทําการตั้งแต่วันที่8-17เมษายนปี2513รวม3.2ล้านรายจำนวนเงิน1.6หมื่นล้านบาทแล้ว